อันนี้คนที่เห็นปฏิจจสมุปบาทเนี่ย คนคนนั้นเนี่ยเขาจะเป็นผู้มีปัญญาแล้ว ด้วยธรรมานุสานีเนี่ย เขาจะเห็นไตรลักษณ์ ว่าสภาวะธรรมอ่ะที่เราเกิดขึ้นมาแวะแวะขึ้นมาเนี่ย มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป ไม่มีใครบังคับบัญชาได้ อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดอะไรมันจะดับมันก็ต้องดับ ไม่มีใครบังคับบัญชาได้อันนี้เขาเห็นไงไอ้ตัวเห็นเนี่ยเขาเห็นได้ด้วยใจ ใช่ไหมคือเขาเห็นไตรลักษณ์อ่ะเขาเห็น สภาวะธรรมตามความเป็นจริงอ่ะยถาภูตญาณทัศนะ สัจจะเขาเห็นสัจจะตามความเป็นจริงของธรรมะ ของธรรมะก็คือสังขารนั่นแหละ ธรรมะคือสังขารนะ คือการปรุงแต่ง แต่ว่า ถ้าเราจะให้ดีเนี่ยเราต้องเป็นวิสังขารคือเราไม่ต้องปรุงแต่ง ถ้าเราวิสังขารได้เราไม่ปรุงแต่งได้เราก็โอเคนะ แต่ถ้าเรายังปรุงแต่งอยู่มันก็ เรียกว่ามันก็ศพไม่จืดอะดูไม่สวยอ่ะ ใช่ไหมเพราะเราปรุงแต่งอยู่อ่ะ อันเนี้ยเมื่อสัทธานุสารีธรรมานุสารีคือสามารถพัฒนาจิตและใจให้สมบูรณ์แล้ว คนคนนั้นน่ะเขาก็จะเป็นพระโสดาบันเนี่ยเขาจะปิดอบายภูมิได้ทั้งสี่อย่าง คือเปรต อสุรกายสัตว์นรก เนี่ยเขาจะปิดเขาปิดได้ไง
เปรตอสุรกาย
ทางอบายภูมิ
เปรตอสุรกายสัตว์นรกเดรัจฉานมนุษย์ปิดไว้ใช่ไหมทั้งหมดปิดไว้ใช่ไหม
อะไรมนุษย์ มนุษย์จะปิดได้ยังไงอ่ะ พระโสดาบันท่านก็เป็นมนุษย์นะ
ไม่ อ๋อขอโทษ
ไปปิดอะไรล่ะ
ขอโทษขอโทษแต่
เออ
สามลืมไปเลยลืมมั่งเลยสามแหม
เออ ทาง ทางอบายคือทางที่ว่าทางที่มันไม่ดีอ่ะพูดง่ายๆไม่ใช่สุคติอ่ะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจผมถามไม่ลืมไปก็ไม่ว่าเอา
ไม่
เผื่อไปเป็นข้
ทางที่ไม่ happy อ่ะ
อที่สองคราวนี้เอาเข้าใจคนที่บุคคลที่เป็นพระโสดาแล้วมีกี่ประเภทเอาคราวนี้ตอบไม่ได้กูมั่งแล้วแหละกูมั่งพระโสดาบันมีกี่ประเภท
เออ เออ นะ อ๋อมีกี่ประเภทนี่ไม่ต้องไปรู้หรอกเอาเราเอาตัวให้รอดก็พอ
เอาก็มา
นะอย่าไปรู้เยอะอย่าไปรู้เยอะรู้มากยากนาน
เขามาสนทนาเพื่อให้เกิดปัญญาญาณให้แตกฉาน ถ้าตอบไม่ได้ก็บอกว่าตอบไม่ได้อย่าหาเอาทางรอด อย่าเอาตัวออก แบบง่ายๆ หาวิธีเอาตัวรอดแบบง่ายๆอาจารย์สมหวังนี่ มีกี่ประเภทนี่ไม่เข้าใจแล้วเราจะถามอะไรอีกอันนี้ มีคุณลักษณะอย่างไรบ้างตอบได้ไหมข้อนี้ตอบได้ไหมไอ้กี่ประเภทไม่ตอบก็ไม่ว่า ประพฤติปฏิบัติอย่างไรก็คงจะรวมความไปแล้วนะครับเมื่อกี้อาจารย์หลวงอธิบายก็ มีคุณลักษณะอย่างไรตรงนี้มีคุณลักษณะอย่างไร เรารู้ได้ยังไงได้อยู่ในห้องอย่างเนี้ย พูดคุยแบบว่า พระ ที่เป็นโสดาบันเนี่ยถ้าว่าเขาเข้าถึงโสดาบันแล้วพอเขาทำสูงกว่าเขาฟังคนอื่นแล้วเขาจะอ้วกไหม เอาตอบหน่อยอาจารย์สมหวัง
หลวงพ่อจะเฉลย
คือพระโสดาบันเนี่ยนะ ท่านเป็นพุทธบุตรแล้วไง ท่านมีพ่อเป็นพระพุทธเจ้า คือท่านเห็นพระพุทธเจ้าแล้วอ่ะพระโสดาบันน่ะ นี่ว่าคุณสงบเห็นพระพุทธเจ้าหรือยังอ่ะ เห็นหรือยัง ฮะ ฮะ เห็นพระพุทธเจ้าไหม ฮะ
ผมเห็นพุทโธ พุทโธพุทโธเนี่ย
อ้าวจะไม่ได้ ไอ้นั่นมันไร้สาระ ถ้าคุณเห็น
พุทโธ
ถ้าคุณเห็นพระพุทธเจ้าเมื่อไหร่เนี่ยแหละตอนนั้นแหละคุณเป็นพระโสดาบันแล้ว
จำ เอาให้อาจารย์หลวงพ่อเพ็งอธิบายดีกว่าเปิดท่านเปิดไมค์แล้วเชิญอานิมนต์กับอาจารย์
อยากพูดเรื่องไอ้มีกี่ประเภทนี่นะคือว่า ท่านอาจารย์สว่างท่านมาให้ตอบแล้วกันแล้วเลยจะตอบให้ ถ้าเราก็คุยกันอยู่
ตอบก็ได้
พระโสดาบัน พระโสดาบัน
บางทีอาจารย์
พี่โตอยู่นู่นเนาะ
หวังไม่ใช่รู้ก็ได้พระอาจารย์บอกมาก็ได้อาจารย์หวังบางทีท่านไม่รู้ก็ได้นะท่านจะ
พระโสดาบันมีอยู่สามประเภท คือหนึ่งเอกพีซี มีความเกิดอีก ครั้งเดียว สองโกลังโกละ มีความเกิดอีกไม่ถึง6 ครั้ง สาม สัตตุขัตตปะ ปัตตมะนะ มีความเกิดอีก7 ครั้งเป็นอย่างมาก อันนี้คือ ต้นๆของพระโสดาบันมีกี่ประเภทเนาะ อันที่อาจารย์สมหวังตอบไปมีลักษณะอย่างไรท่านก็ตอบไปได้ดีอยู่หรอกเนาะ เป็นข้อที่สี่ ข้อที่สามหลวงพ่อบอกกันแต่เดี๋ยว สงบจะข้องใจว่าอาจารย์สมหวังไม่ตอบให้หลวงพ่อเลยช่วยตอบแค่นั้นแหละ พอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อาจารย์สมหวังอ๋อสวัสดีอาจารย์ชูชาติ คงได้รับประโยชน์นะอันนี้ก็5 ข้อก็คงตอบกันไปหมดแล้ว ยังมีอะไรต่อหัวข้อใหม่ไหมหรือว่าไปเรื่องนี้ต่ออาจารย์ปู ที่ห้องแล้วก็ปิดกันกี่โมงอ่ะก็เปิดทุกวันหนึ่งอาจารย์จิตพงไปไหนวันนี้ คุณบุญทำไมเปลี่ยนโปรไฟล์ไปอยู่โน่นแล้วพูดมีอะไรบ้างเติมเพิ่มเติมได้นะ
อันนี้ไม่ใช่ห้องเมธีเนาะไม่ใช่ห้อง <laughs> โซดาโอ้ย เราหลวงพ่อก็ลืมห้องนะ
ปิดพลาดห้องไม่เป็นไรสัญญาไม่เที่ยง ก็เหมือนกันห้องโน้นห้องนี้ธรรมะมีอยู่ทุกสถานที่ แต่ผมไม่ก็อยากพูดแต่พอผมพูดปั๊บไปกระทบกระเทือนบางท่าน ก็ทำให้เขาเกิดอาเพศคลื่นไส้คลื่นอะไรก็เลยไม่อยากจะพูดเลยต้องการจะหาคำถามคำตอบอะไรอย่างนี้ดีกว่า เพราะถ้าพูดแล้วเป็นธรรมะชั้นที่ลึกเข้าไปพอลึกเข้าไปเขาเข้าไปไม่ได้พอเข้าไปไม่ได้เกิดอาการคลื่นไส้นะพอคลื่นไส้เขาจะอ้วกออกมา นี่คือตรงนี้แหละ ต่อไปเราก็สงสารเขา สงสาร เลยพูดธรรมดาธรรมดา หรือว่าจะให้พูดธรรมะอีกรอบอาจารย์หลวงฟังไหม มีอะไรจะถามบ้างอาจารย์หลวงสงสัยอะไรบ้างเชิญถามได้เลยครับ อาจารย์หลวง อาจารย์หลวง ไม่เล่นด้วยดีกว่าเรามาไม้ไหนอีกมาแบบไหนอีกไม่เล่นด้วยดีกว่า
ท่านสงบก็พูดต่อไปเลย สวัสดีครับท่านพี่ชูชาติ สวัสดีท่าน สวัสดิ์ และ กราบนมัสการหลวงพ่อเพ็ง และท่านบูล สวัสดี ท่านสมหวังท่านอาจารย์ปู่ ก็เชิญต่อเลยครับท่านสงบไม่มีใครพูดท่านก็พูดต่อได้ เพราะว่ากำลัง ต้องการฟังอยู่ครับท่าน โอเคครับเชิญครับ หรือถ้าหากว่าท่านสงบไม่พูดท่านพี่ชูชาติจะพูดอะไรก็พูดได้เลย ห้องนี้อิสระเสรีเหนือสิ่งอื่นใด